อ้ายเราปิดน้ำมานี่ stop ไปก่อนครับ stop ไปก่อน หิวให้มันก่อนครับตอนเนี้ย รอพี่เขาทักกลับเนาะ ไอ้ผมดูอะไรรอเนาะ บ้าเอ้ยไม่มีตัดอะไรทั้งนั้นนะครับไม่มีตัดอะไรทั้งนั้นนะ ตอนแรกผมคิดว่าจะถึงสักสามทุ่มอะไรเงี้ยไม่ถึงวะ
ตูมตามโอเคได้มาแล้วน้องได้มาแล้ว อ่านว่า
เก็บคูปองเยอะจนท่วมตัว แต่ใช้ไม่ได้
บูเดอร์ป่ะ
โอเค
โอเคน่าจะครบนะครับผมตรงน้ำแค่นี้แหละ
เนาะ รอรอรอ
แต่ตอนนี้จะต้องหา
รอพี่เขามา
หัวใจกีก้าก่อนครับผม แล้วกีก้าเกิดน้อยนะ โอเคลองหาดูครับเกิดให้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ นี่กีก้าธรรมดามีตัวเดียวเองอ่ะ กีก้าครับผมขอโทษนะ ไปครับอยู่ไหนเอ่ยนู่นครับ
ที่ผมจะเอามาใส่ให้ก็คือ อาร์ เจ เนาะเพราะ อาร์ เจ เป็นตัวหลักที่ผมใช้บ่อยที่สุด
ไปปิดครับตูมห้าร้อยโอ้โหโคตรเร็ว เร็วมากฮะ เฮ้ยตัวนี้อีกแล้วกัปตันแบ็คโบเตอร์สองตัวติดเลยเหรอเออไหนว่าเป็นตัวแรทำไมเกิดเยอะจัง
โอเค
ไปครับผมสองพันสามพันเมตรนะฮะ เออน้องบอกว่าตัวที่เป็นดีวายเวอร์ชันนรกที่มันชื่อว่าฟอร์เรน เอกซัสอะใช้ดีกว่าเออเดี๋ยวลองจับแล้วมา transform ดูนะครับ แต่น่าจะเป็น map หน้าแล้วล่ะ map นี้พี่อยากจบแล้วอยากย้าย map กันนะครับ เอออันนี้ฮะใช่ไหม
อ๋ออุ้ยกดผิดกดผิด
ข้างหน้านี่ปะ อันนี้กีก้าธรรมดาเนาะสงสารว่า
กดผิดกดผิดเอ้ยกดผิดเอ้ยกดผิดไอ้ชิบหาย
ขอโทษนะ ค่ายโมบาย เอ็น พี ซี เลยอ่ะขอโทษขอโทษขอโทษมามาลูกมา โอเคเรียบร้อยครับ
ยิ่งตกภาษาพาติดอยู่
น่าจะได้มาแล้ว เลือดเขาแค่แปดหมื่นเนี่ยตีเข้าเป็นล้านเลย เอามาดูครับผมได้มาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ใช
มาได้มาหนึ่งดวงครับผมแล้วไม่รู้ว่าตัวเอฟเฟกต์มันจะ drop ให้หรือเปล่าวะน้อง
่ ส่งข้อความ
เอาล่ะที่เหลือต้องหาตัวเอฟเฟกต์แล้วครับ ไปคลิปนี้พี่ดูซึมๆไหม ตั้งแต่ตายคลิปที่แล้วในโม้น้อยลงยัง อ่ะคืนคืนคืนมามาคุยกันหน่อยแล้ว
อ่าฮะ
เอาละครับผมจังหวะนี้ ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วนะฮะ หนึ่งพันเมตรนะครับผม
กิจกรรม
ไม่เอาไม่ซึมพี่พีไม่ซึมไม่ซึม เล่นกากไม่เป็นไรเดี๋ยวเก่งนะครับพี่พีสู้ๆ
อ๋อ
หกร้อยเมตรครับผมไป อ่าตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อยเดี๋ยวน้องจะเบื่อนะครับผมเดี๋ยวน้องจะหลับเอานะฮะเดี๋ยวน้องจะปิดคลิป
โอเค
ก่อน ตัวนี้จะเป็นฉลามบ้านะครับผมมา
เดี๋ยวทยอยส่งให้พี่เขาก่อนเนาะเผื่อพี่เขาไม่ได้อ่านเนาะ
เลือดเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดแสนทีเดียวก็ตายเหมือนกัน
ผมจู้จี้จุกจิกมาก
มาตูมตามนะครับโอเค
อุ้ย
ไม่ได้หัวใจแน่นอนเดี๋ยวพี่ว่าไม่เห็นจะเด้ง งเลยอะ เอาลองมาลุ้นกันอีกทีนะครับผม
เอามาจอดบ้านเพื่อนเนาะตอนแรกก็ว่าจะทำสงครามกันเมื่อเช้านี้แต่ว่าไม่ได้ทำเนาะ
อาจจะเด้งเข้าไปแล้ว ไม่ได้อะน้องดูดิ
โอ้
ได้มาอันเดียวนะครับ
รอนานแล้วเนี่ย
เออทำยังไงดีวะมันเกิดได้ไหมวะเนี่ย
เกาะขนไดโนเสาร์มาก่อนเลยรออะไรอ่ะ
เรามาดูตัว Apex นะครับสองตัวที่เหลือเพื่อมันจะได้นะ
อ่า
ตัวนี้เป็น Apex นะครับ มาจัดไปลูกมา
มามามาเก็บก่อนเอาไดโนเสาร์เข้ามาไว้ก่อน
เย้ เลือดสองล้านหก ตูมตามอีกทีนึงอีกทีนึง ปิดธรรมดาก็ได้ปิดธรรมดาก็ได้อะปิดธรรมดาไปเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวลองดูว่าในกระเป๋าอาจจะมีก็ได้นะครับไม่แน่ใจว่าในกระเป๋ามันมีหรือเปล่า
โอเค อ่า
ลงไหมครับ
ขึ้นถาดวะน่าจะขึ้นแหละทุกคนเพราะแบบน่าจะหัวแตกด้วยเนาะ
เปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรำคาญเสียงหายใจนะครับฮูฮ่าฮูฮ่าอยู่นั่นนะ
คือมันหล่นบ่อยแล้วคราวนี้มันเป็นหลุมดำเนาะหลังจากบอกที่บอกไปที่คลิปเมื่อกี้เนาะ
โอเค เป็นชุดเก่งของเรานะครับผมเปลี่ยนมาใส่ชุดนี้อีกแล้ว ไม่มีขวานมามั้งเอาดาบยาวมาแล้วกัน
โอ้คลิปนี้นานว่ะเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
โยโย มีกระเป๋าไหม
คือกิจกรรมมันจบนะมันจบยากด้วยไงประเด็นอ่ะ
มันไม่มีกระเป๋าแล้วน้อง อืม คือว่าไม่ได้แล้วล่ะน่าจะไม่ได้เข้าห้องบอสมังกรนะครับอาจจะได้เข้าแต่บอสลิง โอเค เดี๋ยวอีกหนึ่งตัวไป เหลือร้อยหกสิบหกเมตรนะครับ
มามาพวกมึงอ่ะ
ไปลงไป
โอ้ย
อ๋อนี่ไง
วุ่นวายนะทุกคนเมื่อกี้
โอเคครับผมตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์เหมือนกัน
คือได้ลองโหลเลยอ่ะ
มาลูกมา ตูมตามตายไปเลยฮะ โอเคพี่ว่าไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ น่าเสียดายเนาะตัวเอฟเฟกต์กีก้า
ได้ดีแค่ไหนได้ลองโหล
น่าจับอ่ะ
แต่ก็ได้ของขวัญปลอบใจเนาะ
โอเคเดี๋ยวไปจับกันแบบหน้านะครับเพราะยังไงเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพาเขาย้ายไป เห็นไหมน้องมันไม่เด้งให้
อืม
ไม่มีนะครับหัวใจกีก้า โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าเป็น
โอ้ย
จะเข้าเป็นธรรมดาปะล่ะ ใจพี่อยากเข้าทีเดียวเลยนะครับแต่จะเข้าแบบแบบอัลฟาให้มันจบไปเลยเนาะ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าระดับ
มีคนในแมปเท่าไหร่เนี่ย
ธรรมดาเออระดับอะไรนะระดับกลางอ่ะ
ก็สามสิบหกเต็ม
มันใช้กี่อันนะครับไปใช้ดวงเดียวก็เข้ากันในคลิปนี้เลยเนาะเราถือว่าเราเข้าไปเอาบรรยากาศแล้วกัน
สามสิบหกเต็มครับ เต็มสล็อตเลย
พี่อยากเห็นนะครับว่าห้องบอสโอลิมเปียมันมีอะไรยังไงบ้างนะฮะ เอาลูกมา
ช่วงนี้ก็เปิดเทอมกันได้หลายเดือนแล้วเนาะแล้วก็เนี่ยแอะพี่เขาก็เลยปรับจาก
ติดผักอีกแล้ว ไปกันนะ ตบเท้าขึ้นมา
ร้อยหนึ่งเนาะให้กลายเป็นนี่ให้กลายเป็นสามสิบหกคน
ระดับอัลฟานะครับผมไอ้พวกนี้พี่เตรียมมาหมดแล้วอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก เที่ยวขาที่เล็กไม่ได้ใช้ใช้ตัวนี้
แต่ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนคือเครื่องมันแหลกด้วย
ใช้พิษใช้คีบสไปโนใช้นี่ฉลามใช่ไหม
โอเค สต็อปไป
โอเคครบนะครับผมแล้วก็ artifact จะเป็น
มาอีเล็ก
The Pack
ลูกพ่อ
The Pack ตัวนี้ แล้วก็เป็น The Devourer กับ The Boost อันนี้ Boost The Boost The Boost นะครับต่อไป The Devourer อันไหน อ่าอันนี้ครับผมปึ๊บอ่ะได้แล้ว ระดับอัลฟานะครับเดี๋ยวจะให้หนูมีอาลุยเองเลยแล้วกันวันนี้
อุ้ยมา
เราไปเชื่อว่าปืนของมอสเนี่ยน่าจะสู้ได้นะครับน่าจะสู้ได้อยู่แล้วธนูก็มีด้วยเออเดี๋ยวเปลี่ยนลูกธนูก่อนดีกว่า
ติดเลยโอเค
เอาลูกธนูธรรมดาพอ
หรือสามทหารเสือ
ที่มันค้างอยู่นี่เป็นกระสุนเออร์จิน
ไม่ใช่สามทหารเสือธรรมดานะ
เออยิงไปเสียดายแย่เลย
สามทหารเสือตัวแสบนะไอ้ชิบหาย
อาใช้เป็นธนูไฟดีกว่า โอ้ไม่ฮะ
โอ้ย
มีอย่างเยอะ ไปเข้าระดับอัลฟาน้อง
วุ่นวายชิบหายดิ
โชะมา เอาครับได้เวลาแล้ว
อือหือ
ไปด้วยกันไหมไม่ต้องไปเลยเนาะ เอาละครับมา เอ้ยติดไปด้วยนี่หว่าเนี่ย ถ้านายเข้าไปด้วยเราก็ไม่ให้นายสู้หรอกเราอยู่เฉยแล้วกันนะ
แมงมุมได้รับสารอาหารโอเค
โอเคครับผม
แองกิโลไม่น่าต้องห่วงอะไรปะ
ห้าวินาที มาเลยเจ้าบอสลิงเราอยากเจอเจ้ามานานแล้วไม่ต้องใช้สัตว์หรอกครับ
ใช่ใช่แองกิโลไม่น่าต้องห่วง หอยทากได้อะไรบ้างเอ่ย
เดี๋ยวจะลองหากีก้าอีกทีนึงนะเดี๋ยวจะออกมาเดี๋ยวเพื่อนมันเกิด
หอยทากคือ คือผมคือข้อสงสัยคือ
เผื่อถ้ามันเกิดเราก็จะได้ ไปตบมัน
เนี่ยนะคือผมเอามาจากถ้ำเพชรนะ
เอามาด้วยจริง อยู่นี่นะลูกไม่ต้องไปนะอยู่ลุยเองเลย
จากเลเวล
ไปครับน้อง
สองร้อยถึง
บรรยากาศสวยมากเลยเนาะ
สี่ร้อยนะผมจำไม่ได้เหมือนกันในสองตัวเนี้ย
ตรงไหนวะเนี่ยกระโดดลงมาได้ไหม
ในจำนวนเนี้ย
ไม่ได้ครับผม มา
คือผมมาชบแล้วมันเหลือเลเวลหนึ่งเว้ย
จับเลยลูก มาแล้วครับหนึ่งตีระทึก น่าจะเป็นยอดเขาฮิมาลัยนะครับผม
คือผมเฮ้ย คือผมคือผมสตันเลยอ่ะ
สำนัก ของลิงนะฮะ
มันมันกลายเป็นเลเวลหนึ่งได้ไงอ่ะคือคือผมต้อง
สมัยที่ลิงยังครองโลกอยู่ ไหนมา
ผมต้องถามเลยเว้ย
อะไรของนาย
มันอะมันกลายเป็นเลเวลหนึ่งเว้ยทุกคน
เลือดห้าแสนเองเหรอ เลือดน้อยใช่ละเลือดน้อยใช่ละ เลือดน้อยใช่ละเออหนีมั่งทำเป็นกลัวทำเป็นกลัวทำเป็นกลัวอุ้ยกลัว กลัวมากมากอุ้ยซันซันกลัวกลัวกลัว
คือ จะบอกว่าไงอ่ะ
มันน่ากลัวอย่างนี้นะอุ้ยเต็มอุ้ยห้าหมื่นเลยเหรอ อ๋อห้าหมื่นเรายิงมันนี่หว่า
ไอ้พวกแครอทกดไปได้
วิ่งวิ่ง ซันซันซัน มันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะ โอ้ข้าจะตายแล้วล่ะข้าว่าข้าต้องแพ้แน่ๆเลย
โอเค
ลิงน้อยปลาขี้ก็น่ากลัว เสียงมันเงียบแล้วครับผมเสียงฝีเท้าอุ้ยฝีเท้าตามมาติดครับผม
โอ้โห
ยิงเข้าไปอืมแลกกันไปแลกกันไป แลกกันไป แลกกันไปใส่หัวไปเลยดอกสุดท้าย
เอ้ยพี่เขาไม่ยอมตอบอ่ะทุกคน
โอเคเรียบร้อยฮะ
นานอยู่นะเนี่ย
บอกแล้วว่ามีโอ้โหอะไรอะน้องคือแบบง่ายๆไม่เอาไม่เอาอย่าโม้อย่าโม้ อย่าโม้ดีกว่าพอพอพอ
นานนะเนี่ย
โอเค ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างนะครับลองดูดิ
อืม
อ่า ได้ไม่ได้อะไรนี่หว่าได้แค่ธง กับหัวกะโหลกเขานะครับ เออได้แค่นี้เอง
เออ
ก็น่าจะปลดล็อกก็เป็นชิ้นส่วนเทคหรือมั้งใช่ไหม
เอาดอกไม้มาเก็บเหมือนเดิมนะ
โอเคลองดูดิ ที เค น่าจะปลดล็อกเทคนะครับแต่การฆ่าออริจินก็กดเหมือนกันโอ้เกือบครบแล้วอะ
อ่า
เฮ้ยชุดเทคครบแล้วนี่หว่า พี่น้องตัวไหนวะมันชื่ออะไรที่เป็นตัวที่บินได้อะอยากรู้นะพี่ไม่รู้
อืม ไปนะทุกคน
เออ ไปใจดีบอกพี่หน่อยพี่ไม่รู้ว่าตัวไหนที่ใส่แล้วบินได้นะครับ
ไปนะทุกคน
เอาละเหลือสิบวิไปนอกกัน เฮ้ยไปหาน้องรีวายกันแล้วน้องรีวายยังอยู่เปล่า น้องรีวายอยู่นู่นนะฮะ
ผมขอรับ
โอเค ออกมาแล้ว โอ้เขาให้ฮะโอเคออกมาด้วยกัน
ไอเทม
อ่ะเดี๋ยวพิมพ์หานี่อีกทีนะครับผมกีก้าเผื่อมันจะเกิดให้ กีก้า โน
ของ
ว่าพอแล้วนะครับ ไม่เกิดจริงน้องโอเคดังนั้นเดี๋ยวพี่ลองออกเกมมาเข้าใหม่ก่อนนะครับเผื่อว่ามันจะเกิดนะ
กิจกรรมครับ โอ
โอเคนะฮะก็ขอให้มันเกิดแล้วกัน
เค
โอเคครับผมมา หาดูอีกทีนะครับแต่พี่คิดว่าไม่น่าจะเกิดแล้วแหละ
โอ้ ยผมเขียนประตู ก็ตกโอ้ถูกแล้วเออ
มันต้องรอสักพักนึงถึงจะเกิดอ่ะปกติแล้วนะครับ ไม่ใช่แบบฆ่าปุ๊บเกิดปั๊บ
คือนานนะ
เอาละฮะมา
แต่น่าจะได้ที่ว่าแบบเขาไม่บอกว่าแบบใครออนบ้างอะ
นั่นไงน้องแห้วอ่ะ โอเคไปตีระดับกลางกันแล้วกันเนาะ
แต่แอดมินออนอะแอดมินออนอยู่ โอเค
เออไปถือว่าเป็นใช้ไอ้หัวใจเดียวนะครับ ขึ้นไป เอาละครับไปฟ้าไปเสาแดงกันเลยฮะ
นานนะทุกคนนานนานนาน แล้วมาอัพเลเวลอะไรตอนนี้
โอเคมา ดูเรื่องครับ ตีแค่ระดับกลางอยู่ดูกันว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับน้องไปอยู่ตรงนั้นบนนะครับ
อืม อีน้องเป็ดน้ำไอ้ปานเอ้ย
โอเควิ่งเร็วมาก <laughs> ก็เลยน้ำมันวิ่งเร็วอ่ะ เออบนบกจะไปเหลือแล้วอ่ะ เปิดขึ้นมาครับ
โอ้ย
ให้หัวใจสองดวงนะครับ
น้องเป็ดน้ำเลยอีปาน
เออท่านี้เป็นหัวใจดวงเดียวอะน้องเอานี้ได้ไหม ตบอันกลางก็ได้เนาะ โอเคฮะจัดไปครับเดี๋ยวดูที่แฟกของครบหรือเปล่าใช้ที่แฟกของอะไรบ้างวะ
อ่า
ใช้สตองใช้สกายลอดนะครับผมใช้อิมมูนแล้วก็ใช้เดอะคอลลิงนะฮะอันนี้ปะ
จอดไว้ก่อน
เออใช่ใช่อันนี้นะฮะ
โอเคยึดเรือมาก่อน
สตองเนี่ยพวกนี้คุ้นอยู่ครับผมเพราะในโมบายมีสตองอิมมูนเนี่ยรู้อยู่นะครับ
ยึดเรือกลับคืนเหมือนเดิมโอเค โอ้โห
สกายลอด อ่าตัวนี้ใส่ของนะครับอันนี้เป็นหัวใจยูไทนัสนะครับผมใส่ไปเลย แล้วก็จะเป็นอ่ะใส่ไปครับ ครบแล้วปะอ้าวขาดอะไรเนี่ย
ตอนนี้มีอันอะไรที่แบบผมต้องจำเป็นแต่อินแกรมปะ
ใช้ห้าอันเหรอ เออใช้ห้าอันเหรอ โอเคครับผมไปหาอีกสองอันอีกสามอันนะครับผมใกล้ๆแหละมีอยู่
ที่ขี่ไททันหนูไม่เอาครับไม่เอาเนาะ
ตัวนี้หาไม่ยากครับผม ไป โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้โหนิดเดียวเอง ตามไปครับโอเคได้ไหมน้องครบครบ ได้แล้วครับผมไปกัน รู้เรื่องครับผมมาถึงแล้ว
ลูกดอกเหล็กเหรอ เอามาไว้เอามาไว้เนาะ
หวังว่าของจะไม่หายนะ
ลูกดอกเหล็กต้องจำเป็นตู้เซฟจะจำเป็น
ของมา โอเคครับผมไป
อะไรอีก
ว้าวโอ้ บอสมังกรเสร็จข้าแน่ก่อนอื่นใส่เสื้อให้หนูมีอาบ้างครับ
ป้อมปืนยัง ที่ขี่อาเจนยังผมมีบุปผแล้ว
จะได้สวยๆครับผมไม่ได้กลัวอะไรเลย เออไม่กลัวมันนี่เนี่ยกลัวไม่สวยนะฮะ กลัวหนูไม่สวย
กระสุนปืนมาไว้เนาะ เพราะในแนวเพราะยังไงก็ต้องจำเป็นครับ
เอาไประดับกลางนี่แหละ ระดับกลางนะน้องนะไม่ต้องอันฟ้าหรอกเดี๋ยวตีวัดเออเปียก็ตีระดับกลางนี่เนาะ
อืม
เองครับ ไปแล้วครับผมมาระหว่างนี้
จะเครื่องปั่นไฟเนี่ยไม่จำเป็นยังไม่จำเป็นเนาะ
กำลังไปรับ มา ลูกปืนดีไหมใช้ปืนบ้างดีกว่า เอาละครับเอาละครับจะรีบตบให้มันจบๆนะครับสำหรับแมป
พี่เขามาช้าวะ
เราทำเรื่องดีๆทุกวัน นอนอย่างน้อย แปด ชั่วโมง ดื่มน้ำทุกวัน ขยับร่างกายทุกวัน แต่ก็มีเรื่อง หนักๆในแต่ละวัน
โอ้ย
ออกไปข้างนอกยังต้องเว้นระยะการ์ดอย่าตก อืมมลภาวะอีก แคร์ตัวเองทุกวัน เสริมด้วยวิตามินซีที่เพียงพอต่อความต้องการทุกวัน My Care Day โดย
นี้เดี๋ยวจะไปแล็กนาร็อกกันแล้ว เพราะว่าผลโหวตน่าจะเป็นเอกฉันท์แล้วล่ะ เป็นแล็กนาร็อกนะครับ
โอ้โห
แล็กนาร็อก สาม
นั่นนะครับ
สองหนึ่ง มา บุกฟู
เอาลืม
ฮะ นี่หรือคือดินแดนของมังกร อาบินอยู่นู่นนะฮะ เอฟเก้าเลยเลือดเท่าไหร่ เลือดแปดแสนนะครับอุ้ยเฮ้ยฟ้าผ่าด้วยอ่ะอุ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
โอ้
มันเหมือนกับเป็นพายุทอร์นาโดอะน้อง
โอ้โห
ภูเขาไฟระเบิดปะ
คือตอนนี้ต้องการนี่มาก
อ่ะไม่สนใจภูเขาไฟครับยิงแม่งอะตุ้มตามนะฮะ ยิงเข้าทีละแสนเกือบแสนนะน้อง อุ้ยมันพ่นไฟมาแล้วพ่นไฟมาแล้วพ่นไฟโอ้ยเหี้ย คนโหดคนโหด คนโหดกระโดดตบ ตุ้มตาม
frame rate ก็ถือว่าดีพอตัวครับ
ตุ้มตามโอเคครับผมขึ้นแล้วโอ้โหใจเย็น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  โอเคโอเคโอเคมา มาดิยิงมาดิ
เอาในบ้านเนี่ยไม่ได้ปิดไฟเลยเนี่ย
ใส่หัวไปได้ใส่หัวนะ กระสุนหมดอีกอ้าวตีเข้ากูห้าเองเหรอ ถามจริง ตีเข้าแค่ห้าเองเหรอ กูน่าสงสารจัง ปล่อยให้ตีก่อนกันงั้น กูร้อนร้อนจังเลย
เอาเฮ้ยทุกคนทำไมไม่ปิดให้อ่ะเฮ้ย
โอ้ยข้าร้อนเหลือเกินใครก็ได้เอาพัดลมมาที ทำไมมันร้อนอย่างนี้ โอ้ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้ทำไมมันร้อนอย่างนี้พอละเลิกเล่นเถอะมาพอพอพอ น้องอย่ารำคาญ เออ นะฮะเรียบร้อยครับผมบล็อกมังกรนะฮะใครรูปคู่กับบล็อกมังกรหน่อยเลย เอฟ สิบสองไป แชะโอเคได้ฮะได้ฮะ
ไอ้พวกอ่านพวกนี้ไม่น่าเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวแบ่งแยกมาเลย
ไปครับผมกลับบ้านเรา โอเคกลับมาแล้วครับผมมามาดู engram กันว่าเขาเปิด engram อะไรให้เราบ้างนะครับ engram เปิดเกือบหมดแล้วจะเป็นตัวนี้ไม่แน่ใจว่าของของแผนที่อื่นหรือเปล่านะครับ แต่ของ The Island นี่น่าจะเปิดหมดอะที่ดูแล้ว
โอ
โอเค้จะมีพวกอาร์ที่ยังไม่เปิดนะครับ
ตอนนี้ตัวหนักมาก ทิ้งอะไรอ่ะ
ดูเรื่องครับผมเฮ้ยมีนี่ด้วย
ดูแลทิ้งอะไรนี่
ไคมอ กิก้า
นี่
เทคเฮ้ย กิก้ามีตัวไคมอ
อีเครื่องบ้านี่
แล้วเป็นเทคเหรอคือยังไงอ่ะ เป็นเกาะเทค ของกิก้า ที่เป็นระดับไคมอใช่ไหม ไม่น่าสนใจนะ แล้วมันมีคำว่าเทคเนี่ยพี่คิดว่ามันต้องแบบใส่แล้วเป็นชุดวิบวับวิบวับหรือเปล่า
โอเค
บอกพี่หน่อยนะครับผมถ้าใช่เดี๋ยวพี่จะไปจับเลย ถือว่าเออเป็นการแบบว่าให้เกียรติกีก้าเขานะครับผมหลังจากที่พี่ คู่ปรับคู่แค้นคู่รักกันมานานนะครับตั้งแต่โมบายเลยนะฮะแต่ว่าอยู่ในนี้พี่รู้สึกว่าเขาโดน
โอ้ย
nerf โดน drop แล้วก็ไม่ค่อยมีบทเลย
ว่า
โอเคฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะดูชิวๆธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วเจอกันใหม่นะฮะ
อีพวกหน้ากากไอ้
สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ
ไอ้เนี่ย มันไม่น่าเกี่ยว
ฟันเลยโชว์โชว์โชว์
โอเคน่าจะมีเพียงแค่นี้แยกไว้เนาะ เวลาจะหาจะได้หาง่ายๆหน่อย
สาขาวิชาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ สาขานี้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะเป็นทีมแรกที่จะเจอและดูแลผู้ป่วย ก่อนจะนำตัวส่งให้กับทีมแพทย์ ซึ่งถือเป็นอาชีพหนึ่งที่มีความสำคัญมาก และในเมืองมหานครต้องการทีมนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ โดยทางมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชได้จัดตั้งสาขานี้ขึ้นมา
โอ้โห
เพื่อรองรับนักศึกษาที่สนใจสาขานี้ แต่อยากทราบกันแล้วว่าสาขานี้เรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ติดตาม มีผู้ติดตามหนึ่งร้อย
สาขาวิชาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์
รูปลาย
เป็นสาขาที่ต้องออกไปเจอกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้น เพื่อไปดูแลผู้ป่วยเป็นทีมแรกก่อนจะนำส่งทีมแพทย์ ในด้านการประกอบอาชีพสายงานนี้ ในปัจจุบันมีความต้องการเป็นอย่างมากในประเทศไทย โดยเฉพาะในสถานพยาบาลทุกแห่งจะต้องมีทีมปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์
โอ้โห
ผลิตนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ที่สามารถดูแลผู้ป่วยภายนอกโรงพยาบาลเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน โดยที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยได้เหมือนกับบุคลากรในสถานพยาบาล
อืม
เพื่อสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่กำลังเจออยู่ได้ และสาขานี้
โอ้โห
ยังได้รับการรองรับจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
โอ้โห อ้าย
เดี๋ยวจะลองโหลดดูนะผมทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่โรยลบเกมไปแล้วนะผม ยังเข้าไม่ได้จริง แล้วทั้งเครื่องอะเล่นอยู่ไม่กี่เกมหรอก <laughs> อย่างที่เห็นเลยนะผมเพราะว่า ยังไงอะเครื่องมันเต็มเร็วมากครับผม เออ ปึ๊บโอเคเสร็จแล้วพร้อมเข้าเกมครับผม เออ ไม่ได้กลับมานานอ้าวโอ้โห
อ๋อ
ไม่ได้กลับมาเล่นนานนะยังดีที่ save อยู่ที่เดิมครับผมแต่ไม่ดีตรงโอ้โหเพื่อนมาต้อนรับ <laughs> สงสัยจะคิดถึงจัดนะผมเออคิดถึงกันจัดใช่ไหมได้ดิได้ดิเทเลเวิร์ดขึ้นบกมาเนี่ย มาดิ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 นี่ไงเป็นไงเจอตวัดลิ้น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 มาดิ
เอาเฮ้ยทุกคน
มาดิ มาดิปึ๊บ
จะได้วันไหนจะได้ตอนไหนเนี่ยเฮ้ย
ปึ๊บเรียบ ร้อยครับผม เออ โอ้โห
เลยก็พอได้ประมาณเนี้ย
ทุกคนเรายังกลับมาอยู่ที่เดิมครับผมดีนะ save ไม่หายโอ้โหถ้า save หายนี่กูจะทำยังไงวะเนี่ย เออ
อ่าฮะ
คือตอนแรกอ่ะ คือมันหายไปสองอาทิตย์เพราะว่ามันเข้าเกมไม่ได้จริงๆครับผมแล้วก็คือไม่รู้ปกติ iPhone พี่จะไม่ค่อยมีปัญหานะแต่ว่าเออมันมีปัญหาก็งงเลยครับผมก็โอเคแต่จริงๆแล้วพี่ก็มีแบบ
โอ้โห เฮ้ย
อ่าวางแผนได้เก็บไว้แล้วนะว่าจะจบยังไงนะผมจะจบยังไงทุกจะจบยังไงนะครับผมก็ในส่วนของบูตอมเนี่ยน่าจะจบที่อี
อ่า
พี ร้อยนะผมส่วนเอาชีวิตรอดไปวันๆก็น่าจะจบที่ อี พี ร้อยนะครับผม คือแบบเดี๋ยวนี้คือคนไม่ค่อยดูแบบว่า ARK มือถือเท่าไหร่แล้วนะผมอาจจะเป็นด้วยตัวเกมเนี่ยมันเล่นแล้วมันแบบมันไม่มีอะไรอัปเดตเลยเว้ยมันไม่มีแบบ
อ่า
อ่า
ครับ
ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาคือต้องบอกตรงๆเลยนะตอนนี้พี่ออกจาก partner ต้องพูดก่อนพี่ออกจาก
โอเคพี่เขาตอบแล้ว
partner ของ ARK ARK มือถือแล้วนะคือเมื่อก่อนพี่เป็น
รอครับรอรอรอ
partner นะผมที่สามารถแบบ
รอพี่เขามาเนาะ คือผมทักคุณ
ส่งเรื่องชี้แจงแจ้งอะไรทุกอย่างได้นะผมเกี่ยวกับเรื่องอัปเดตหรือว่าจะอะไรที่เป็นข้อชี้แนะนะผมหรือปัญหาของทุกคนนะแต่ตอนนี้คือพี่ไม่ได้แบบอะไรกับทาง ARK มือถือแล้วเนาะแล้วก็แบบคือเขาไม่อัปเดตเลยเว้ยอย่างเมื่อก่อนนะพี่เลิกทำ
อ่าฮะ โอ้
dungeon ไปทุกคนก็รู้ใช่ไหม
เฮ้ยสร้อยทอง
ตอนที่พี่เล่น ARK Mobile นะเว้ยแล้วพี่ก็เลิกทำไปนะผมจนเขาต้องแจ้งให้พี่ทำนะผมเออเพราะว่าพี่ไม่รีวิว
เฮ้ยดีมากอะทุกคน หืม
dungeon เลยเว้ยเพราะมันซ้ำๆเดิมๆนะผมปัจจุบันก็ยังซ้ำๆเดิมๆอยู่นะฮะลงหลายรอบแล้ว
โอ้โห อ่าฮะ
ลงแต่ dungeon เดิมๆแต่แค่เปลี่ยนของไปเปลี่ยนของมาวิบวับนิดหน่อยครับผม
เฮ้ย
คือก็ ไหนๆก็พูดแล้วก็ต้องได้พูดหน่อยครับผม คือเหมือนเขาลืมเกมอ่ะจริงๆ เหมือนเขาลืมเกมแบบเราแล้วอ่ะเราก็ยังเล่นอยู่นะผมพี่เล่นอยู่เพราะว่าจะมีผู้เล่นใหม่เกิดขึ้นทุกวันเพื่อที่แบบเราจะได้แบบสื่อสารแล้วก็คอยชี้แนวทางผู้เล่นใหม่เนาะ
ไปก้มเลยครับโอ้โหดีใจจัดครับดีใจจัดเลยตอนเนี้ย
อันนี้ เออบีว่าแล้วพี่มาทางนี้พี่รู้แล้ว
Just breathe. If you don't, she'll think you're scared.
อ่าเชนได้ของใส่กับเขาสักที
มนุษย์กับไดโนเสาร์อยู่ร่วมกันไม่ได้
อุ้ยอย่างเฟี้ยวเลยอ่ะ
ถึงคราวที่มนุษย์อาจจะสูญพันธุ์
โอเค เอาของเก็บเอาของเก็บ
Just breathe. See?
โอเค
Jurassic World ทวงคืนอาณาจักรวันนี้ในโรงภาพยนตร์
นี่อันนี้สำหรับไว้นี่ดีกว่า เออเอามาไว้ในกล่องนี้ดีกว่าทุกคน เออเอาไว้ที่เดิมเลยเอาไว้ที่เดิมเลยมันอะเออไอ้นี่ นี่พวกนี้เอาไว้ที่เดิมเลยครับเอาไว้ที่เดิมเลย นี่ได้ของแล้วโว้ย โอ้โห กูไปสนแล้วอะไรยังไงอ่ะ
เออว่า นี่ไงคาโน่ เออเห็นคาโน่แล้วจ้ะ
อ่าเดี๋ยวผมต้องไปนอนแล้วครับอ่าโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเก็บของเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยปิดคลิปเนาะ
ทุกคนจำได้ไหมก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้พี่ ก็ว่าอยู่วันนี้กูจะกลับมาทำอะไรเออรู้แล้ว คาโน่ครับผมทุกคน
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ไอ้คาโน่ที่พี่ลืมไปตั้งแต่ศตวรรษไหนวะเนี่ย